ใจดีขับฟรี 90 วันนะคะ น้องคันนี้นะคะคุณลูกค้าขาบอกเลยว่า ขับฟรี 90 วัน ติดตามกติกาได้ในคลิปนะคะคุณลูกค้าขาและวันนี้นะคะ อยู่กับน้องรถเมล์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์จังหวัดพิษณุโลกตั้งอยู่แยกเอ็กซเรย์ใกล้โลตัสท่าทองนะคะ มาง่ายมากๆเลยนะคุณลูกค้า คุณลูกค้าที่อยู่บนถนนนะคะ คุณลูกค้าค่ะจะเห็นโชว์รูมของเรานะคะ ชัดเจนและก็ใหญ่มากๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ และวันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะน้องรถเมย์นะคะ มีรถหนึ่งคันนะคะ จะมานำเสนอแล้วก็มารีวิวคุณลูกค้าที่น่ารักได้รับชมนะคะคุณลูกค้าค่ะน้องคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max 1.9 X-Series ปี 2016 นะคะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวอดใจรอกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตามน้องรถเมย์นะคะ ไปชมรีวิวค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวตามน้องรถเมย์นะคะ มาเริ่มชมรีวิวที่ห้องเครื่องของน้อง X Series คันนี้กันก่อนเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะว่า X Series ดูง่ายๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสัญลักษณ์ของน้องจะเป็นตัว Isuzu หนังสือสีแดงเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะบ่งบอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็น X Series อย่างแน่นอนค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้าค่ะเครื่องดีเซล Blue Power DDI นะคะ คุณลูกค้าขาบอกเลยว่าคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาขับมันเหยียบมันอย่างแน่นอนค่ะ 4 สูบ 150 แรงม้านะคะ คุณลูกค้าขาคันนี้มีระบบเบรก ABS แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยว่าห้องเครื่องนะคะ มีแต้ม marker ยังอยู่ชัดเจนจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะบ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีสวมซากคุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ซื้อรถยนต์มือสองที่ไมค์กู๊ดคาร์นะคะ ห้องเครื่องนะคะ ไม่มีเยิ้มอย่างแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เรานะคะได้ดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้คุณลูกค้านะคะ ทั้งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถยนต์มือสองที่ไมค์กู๊ดคาร์นะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่มีสวมซาก ไม่มีตัดต่อหรือไม่กระทั่งน้ำท่วมนะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ เราคัดแต่รถเกรด A เกรดพรีเมียมให้คุณลูกค้านะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ คุณลูกค้าค่ะกระจังหน้านะคะ บอกเลยว่าสปอร์ตมากๆเลย กระจังหน้านะคะ เป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ เทาเข้ม สวยงามรับกับตัวด้านหน้าตัวรถมากๆเลยนะคะ ไฟด้านหน้าของน้องนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นไฟโฉมใหม่เรียบร้อยแล้ว เป็นไฟ multi-reflector นะคะคุณลูกค้าค่ะ บอกเลยว่าโคมไฟนะคะ สว่างไสวแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะคุณลูกค้าค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ได้ชุดแต่งจาก X Series รอบคันเลย สเกิร์ตหน้านะคะ เป็นสีแดงดำนะคะ คุณลูกค้าค่ะกันชนหน้าบอกเลยว่าครบครันมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะมาในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ คุณลูกค้าขาอยู่ที่กระจกแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าขาด้านข้างนะคะ ก็ได้สเกิร์ตข้างมาเรียบร้อยแล้ว และน้องมาพร้อมกับกันสาดกันฝนนะคะ คุณลูกค้าขาถ้าฝนตกนะคะ คุณลูกค้าขา รับรองว่าฝนไม่สาดเข้าไปในรถอย่างแน่นอนค่ะนี่เลยสเปคแคปนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะ เปิดแคปได้นั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของยางนะคะ สเปคยางบอกเลยว่าดีเลิศมากๆ เป็นยาง Bridgestone นะคะคุณลูกค้าขาสเปคยางอยู่ที่ 215/70 R16 ขอบ 16 นั่นเองค่ะ มาพร้อมล้อแม็กอลลอยสีเทาเมทัลลิกนะคะคุณลูกค้าขาจาก Isuzu โรงงานเลยนะคะคุณลูกค้าขาด้านหน้าตัวรถนะคะคุณลูกค้าขามาพร้อมเสาอากาศเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้บอกเลยว่าดีเลิศดีงามมากๆเลยสภาพนะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่อยากจะอวยเลยนะ เปิดแคปได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่า ใครที่แบบกำลังมองหารถกระบะสักหนึ่งคันนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่ากำลังมองหา4ประตูนะคะคุณลูกค้าขาน้องรถเมย์บอกเลยว่าสเปคแคปคันนี้นะคะ ตอบโจทย์คุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ บอกเลยว่าการเข้าไปนั่งห้องผู้โดยสารหน้าหลังนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากเลย สะดวกสบายเหมือน4ประตูเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าขา ด้านหลังตัวรถบอกเลยว่า ด้านหลังตัวรถบอกเลยว่าเท่ดุดันมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะ บอกเลยว่ามาพร้อมสัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนเลย และมาพร้อมกับรุ่น X Series เครื่อง DDI นั่นเองค่ะคุณลูกค้าขาด้านหลังนะคะ บอกเลยว่า ใหม่กริบเลย น้องมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ด้านหลังเลยนะคะคุณลูกค้าขาในส่วนของ Mac Liner นะคะคุณลูกค้า Mac Liner สภาพการใช้งานคือดีเยี่ยมมากๆเลย เดิมๆจากศูนย์ Isuzu D-Max เลยนะคะคุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะบอกเลยว่าการใช้งานนะคะ ค่อนข้าง ทนมากๆเลย แล้วก็บรรจุของได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ โอเคค่ะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะคะ ทุกคันเลยนะน้องรถเมย์นะจะเปิดโครงสร้างให้ดูก่อน เลยทุกคันนะคะเราไม่มีหมกเม็ดให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอน เปิดไปเลยค่ะ เปิดให้กว้างให้โลกรู้ไปเลยว่ารถยนต์มือสองที่ไมค์กู๊ดคาร์นะคะ ไม่จกตาตรงปกแน่นอนนะคะคุณลูกค้าค่ะขออนุญาตแกะเม็ดอาร์คให้คุณลูกค้าดูนะคะ โครงสร้างเราต้องแน่นๆหนึบๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แกะไปเลยค่ะ โอเคค่ะ คุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกลมรูกลมคมกริบเรียงเป็นแถวสวยงามอย่างแน่นอน ดูง่ายๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนมาอย่างแน่นอนถ้าชนมาอัดมานะคะ คุณลูกค้าค่ะโครงสร้างแบบนี้นะคะ จะไม่ได้เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่ารถยนต์มือสองที่ไมค์กู๊ดคาร์นะคะ เราคัดแต่เกรด A เกรดพรีเมียมให้คุณลูกค้าเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะฉะนั้นเนาะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่แบบ กังวลใจเรื่องการซื้อรถมือสองนะคะคุณลูกค้าค่ะสามารถเข้ามาที่โชว์รูมให้เรา ดู ดูวิธีการดูรถให้ก่อนได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบรถน้ำท่วมรถอุบัติเหตุมายังไงนะคะ เดี๋ยวเราให้ผู้จัดการเรานะคะ สอนวิธีการดูให้คุณลูกค้าได้เลยนะคะสำหรับแบบผู้หญิงอย่างเราเนาะหรือแบบอย่างของรถเมย์เนี่ยแบบจะซื้อรถมือสองสักหนึ่งคันเนาะก็แบบกังวลใจแล้วก็ซีเรียสแล้วแหละว่าเราจะได้รถแบบดีหรือเปล่า เดี๋ยวเรานะคะ มีทีมแบบทดสอบรถให้ดูเลยโอเคค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวตามน้องรถเมย์นะคะ ไปชมดูรีวิวภายในห้องผู้โดยสารของน้องตัว ขออภัยค่ะ Isuzu X Series คันนี้กันเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะว่าได้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะ คุณลูกค้าไปค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ มาชมรีวิวภายในห้องผู้โดยสารพร้อม ๆ กันเลย เป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะขออนุญาตเข้าไปนั่งนะคะ โอ้โห ภายในเข้ามานี่รู้สึกว่านี่หรอรถมือสองใช่จริงๆหรอว่ารถมือสองเนี่ย ขออนุญาตสตาร์ทก่อนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ โอ้โห พอได้นั่งรถคันนี้รู้สึกว่าเท่มากเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กที่แบบขับรถ X Series รับรองว่ามันเท่อยู่แล้วแน่นอนนะคะคุณลูกค้าค่ะ ยิ่งผู้ชายขับนะคะคุณลูกค้าค่ะแทบจะหลงรักเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วก็ภายในตัวรถกันก่อนเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตปรับแอร์นิดนึงนะคะ ปรับไปเลยค่ะ กดไปเร่งให้สุดๆไปเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากพวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power ธรรมดานะคะคุณลูกค้าค่ะมาพร้อมสี two-tone คือสีดำ ตัดสีเทานั่นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้บอกเลยว่าระบบความปลอดภัย safety นะคะ ได้แอร์แบ็กคู่หน้ามาแล้วเรียบร้อย และบอกเลยว่าหน้าจอแสดงการขับขี่นะคะคุณลูกค้าค่ะ เป็นตัว Color Display MID นะคะคุณลูกค้าค่ะเป็น 3D นั่นเองนะคะ ดูได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะหน้าจอแสดงการขับขี่นะคะ บอกทุกอย่างเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลกลางนะคะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าคอนโซลกลางนะคะ น้องตัดมาพร้อมสีดำแดงนะคะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ เปิดวิทยุให้ดูก่อนเลย เอ๊ะเปิดตรงไหนเนาะ
ขวา ขวา
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเร่งเสียงนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวขอฟังเสียงก่อน เอ๊ะเอ๊ะ อ๋อ โอเค ไม่ได้เร่งเสียงนะคะคุณลูกค้าค่ะ เสียงนะคะ ดังชัดเจนเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับเครื่องเล่นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ รองรับ AM FM วิทยุ CD ต่างๆ แล้วก็ใส่ดิสต่างๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ผ่านได้ที่หน้าจอตัวนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ก็เร่งเสียงใช้งานได้เลยนะแอร์บอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำการดีไซน์แอร์ของเขาน่าสวยงามดีนะคะ คุณลูกค้า X Series คันนี้ปี 2016 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ บอกเลยว่าการดีไซน์นะสุดๆไปเลย แล้วก็มีช่อง เสียบไฟ power outlet ให้นะคะ คุณลูกค้าค่ะบลูทูธต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ มาดูในส่วนของห้องเก็บของนะคะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้โอ้โหอะไรเนี่ยคัมภีร์อะไรเอ่ย <laughs> หนักมาก ตัวนี้นะคะเป็นคู่มือ Isuzu นะคะคุณลูกค้าค่ะมาเป็นเล่มนั้นหนาอย่างนี้เลย ใครมีเวลาว่างนะคะ เปิดอ่านเปิดใช้งานได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ห้องเก็บสัมภาระก็แบ่งแยกอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้า โอ้โห ให้พื้นที่เก็บสัมภาระมาแบบแน่นๆ จุกๆไปเลย โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ คุณลูกค้ามีช่องเสียบไฟ power outlet ด้วยนะ มี 2 ช่องนะคะ คุณลูกค้าค่ะในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ที่ด้านหน้าคอนโซลกลางนะคะ คุณลูกค้าค่ะโอเค ตรงนี้นะคะ คุณลูกค้ากระจกมองหลังนะคะ บอกเลยว่า ปรับไฟฟ้าตัดไฟฟ้าตัดแสงอัตโนมัตินะคะ คุณลูกค้าค่ะกระจกของเขาก็มีโหมดต่างๆ ให้เล่นด้วยนะคะ up ขึ้น up down up ลงนะคะ คุณลูกค้าดีเยี่ยมมากๆเลยนะ คันนี้ผู้หญิงก็ขับได้นะคะ แล้วมาดูในส่วนของ เพดานหลังคานะคะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะ ยังไม่ได้แกะหุ้มมาเลยนะ บอกเลยว่าการใช้งานนี่ถือว่าน้อยมากๆเลย ตัวนี้มีกระจกแต่งหน้าที่บังแดดให้นะคะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็มีช่องใส่แว่นตาไฟบนเพดานนะคะ ติดทั้งสองฝั่งทั้งสองดวงนะคะคุณลูกค้าค่ะ กระจกก็มีให้นะดีมากๆเลยและหลังคานะคะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่ารถมือสองเนาะ น้องรถเมล์สังเกตแบบหลายที่เลย รถมือสองเนี่ยหลังคาเนี่ยต้องดูเป็นที่สำคัญเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะบางที่เนี่ยจะชอบแบบมีหลังคาแบบมีร่องรอยมีริ้วรอยการใช้งานแต่บอกเลยว่าที่ไมค์กู๊ดคาร์นะคะคุณลูกค้าค่ะ หลังคาใหม่มาก มากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยนะ คิดว่าคันนี้เนี่ยคือมือหนึ่งเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะแต่เดี๋ยวไปฟังราคากันเนาะว่า จะราคาเท่าไหร่โอเค คุณลูกค้ามาดูในเกียร์เขานะคะคุณลูกค้าเกียร์6 speed 6 จังหวะนั่นเองนะคะคุณลูกค้าค่ะ อัตราทดเกียร์นะคะ บอกเลยว่า แรงซิ่งแซงทันใจอย่างแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าเบรกก็เป็นเบรกมือธรรมดานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่าเนาะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะได้เป็นเบาะ two-tone นะคะ สีดำแดงนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งคู่หน้าและด้านหลังเลย บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เข้ามาก็รู้อยู่แล้วว่าเป็น X Series นะคุณลูกค้าสังเกตได้เลยจากแผงประตูด้านข้างนะคะ แผงประตูด้านข้างเป็นรูปตัว X ตัดสีแดงนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าแผงประตูด้านข้างนะคือแบบ เท่แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ คุณลูกค้าขออนุญาตเข้าไปนั่งให้ดูกันนิดนึงเนาะใครที่แบบเอ๊ะลังเลระหว่าง 4 ประตูกับ Spec Cab นะคะ คุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าคันนี้นะกว้างขวางไม่แพ้ 4 ประตูอย่างแน่นอนค่ะ คุณลูกค้า บอกเลยว่าด้านหลังนะคะ headroom แล้วก็ legroom นะคะ ไม่ชนนะสมมติว่านั่งไปทางไกลแล้วคุณลูกค้าก็นั่งได้สบายมีหมอนสักหนึ่งใบ แล้วก็ผ้าห่มสักหนึ่งผืนนะคุณลูกค้าใช้งานได้เลย ไฟบนเพดานด้านหลังนะคะ ติดนะคะคุณลูกค้าค่ะด้านหลังมีลำโพงให้ 2 ตัวนะคะ เพลิดเพลินบันเทิงใจตลอดการเดินทางเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะโอเคนะคะ ทั้งภายในและภายนอกรอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวน้องรถเมล์นะคะ จะขออนุญาตไปสรุปโปรโมชั่นว่าคุณลูกค้านะคะ ที่รับชมคลิปนี้อยู่จะได้โปรโมชั่นไหนแล้วก็จะได้ราคาพิเศษจากทางเราไปเท่าไหร่นะคะคุณลูกค้าค่ะไปค่ะ มาค่ะคุณลูกค้าค่ะถึงเวลาของโปรโมชั่นแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะมาฟังโปรโมชั่นกันดีๆเลยนะคะ ใครที่แชร์ไปนะคะคุณลูกค้าค่ะ2แชร์ลงกลุ่ม 2 แชร์ลงเฟซนะคะ เอาไปเลย ใจดีขับฟรี 90 วันนะคะ น้องคันนี้นะคะคุณลูกค้าขาบอกเลยว่าราคาประหยัดกว่ามือหนึ่งป้ายแดงแต่คุณภาพนะคะ เทียบเท่ามือหนึ่งป้ายแดงอย่างแน่นอนค่ะหน้าร้านนะคะน้องรถเมล์ขายอยู่ที่ 559,000 บาทนะคะคุณลูกค้าขาส่งเพียงเดือนละ 10,000 กับอีก 1,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าขาและเรายังมีสิทธิพิเศษและของแถมให้คุณลูกค้าอีกมากมายนะคะ ที่เช่น 1 ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดสัญญาค่าโอนนะคะฟรี 2 นะคะฟรีภาษีพรบนะคะหากน้อยกว่า 90 วันทางเรามีบริการต่อให้ฟรีค่ะ 3 นะคะ ดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งคันเลยนะคะก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าค่ะ 4 นะคะ ดูแลรับประกันหลังการขายนะคะนานสูงสุด 6 เดือน 10,000 กิโลเมตรค่ะฟรีที่ 5 นะคะคุณลูกค้าขาใครที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะน้องรถเมย์นะคะแถมฟรีแบตเตอรี่ไปให้เลยอีก 1 ลูกนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามาหน้าโชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าขาแคปหลักฐานการแชร์ให้น้องแอดมินหรือว่าให้ทางเซลล์นิดนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะว่าคุณลูกค้านะคะ แชร์จริงนะคะน้องรถเมย์นะคะจะได้ให้โปรโมชั่นขับฟรี 90 วันไปเลยนะคะ แต่คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่ทำตามกติกาของเรานะคะ ไม่ช่วยน้องรถเมย์แชร์นะคะคุณลูกค้าค่ะจะไม่ได้โปรโมชั่นนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าซื้อรถยนต์มือสองที่ไมค์กู๊ดคาร์นะคะคุณลูกค้าค่ะเราลดแลกแจกแถม sale and sale อย่างแน่นอนนะคะคุณลูกค้าค่ะและลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สุโขทัยพิจิตรกำแพงเพชรนครสวรรค์อุตรดิตถ์นะคะคุณลูกค้าขาหรือแม้กระทั่งอยู่ไกลจากพิษณุโลกไปนะคะคุณลูกค้าขาขึ้นเหนือล่องใต้นะคะคุณลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของน้องคันนี้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาง่ายๆเลยเพียงจองออนไลน์มาที่ 999 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะคุณลูกค้าขาออกรถเพียง0 บาทสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าขาและลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กังวลใจว่าจะออกรถคันนี้ได้ไหมนะคะคุณลูกค้าขาสามารถทัก inbox เข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาน้องรถเมย์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถเมย์แล้วก็ทีมงานไมค์กู๊ดคาร์ทุกๆคนด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะคลิปหน้าน้องรถเมย์จะไปรีวิวคันไหนอีกนะคะคุณลูกค้าค่ะปักหมุดติดดาวไว้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ